สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน ไปซื้อของหากะมาเด้อพี่น้องเด้อ ในตลาดปลาหลายหลาย ข้อยไปตลาดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่า ปลาเข็งปลามันลงหั้นนะพี่น้อง กลับมาก็เฮ็ดของกินของอยากเรียบร้อยแล้ว อิ่มแล้ว บ่ได้ถ่ายคลิปเฮ็ดกินกินข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ซื้อซี้นมากินมื้อนี้ กินซี้นแล้วก็เลี่ยน อยากกินมะขามป้อม เลี่ยนไหม เลี่ยนคืออยากฮากพี่น้องเอ้ย กับมะขามป้อมกับขะนอน่ะ ไคแน่ มื้อนี้ข้อยสิมาเว้าเรื่องเด้อทุกคนเด้อ เพิ่นเว้าเรื่องคอมเมนต์ เว้าคอมเมนต์ เพิ่นเว้าให้ข้อยหลายนะพี่น้อง เรื่องนางทองหั่นล่ะ แล้วกับเรื่องหยัง เรื่องเฒ่าแก่ของนางทอง เพิ่นเว้าว่าเขาน่ะดีจั่งซั่นจั่งซี้ ก็แม่นแต่เขาดีพวกเจ้าเอ้ย ข้อยบ่ได้ว่าเขาบ่ดี เขาบ่ได้รังเกียจนางทอง นางทองแนวนั้นแนวนี้ บ่คือยายน้อยแบ่งให้นางทองจั่งซั่นจั่งซี้ ข้อยกับเขามันคนละอย่างกัน ข้อยสิบอกเจ้าซะเด้อ ละอย่างเพราะหยัง ถ้าว่าเขามาพบนางทองครั้งแรกนำพ่อลาว ข้อยเอานางทองมาขัดสีฉวีวรรณเอาเรียบร้อยหมด สะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว เลยจั่งอยู่ร่วมเขา เขาเห็นนางทองแบบในสภาพที่ว่าดีแล้วว่าซี้ซะ เป็นผู้เป็นคนแล้ว ถ้าเห็นคือสภาพคืออันน่ะ ในท้าวพรกับพ่อลาวนี่ เขาสิให้ร่วมบ่โต๊ะเขาบ่ เขาสิให้ร่วมโต๊ะอาหารเขาบ่พี่น้อง มาเห็นบัดนี้ข้อยบ่ได้แยกแล้ว ลาวเริ่มฮู้จักความแล้ว เริ่มฮู้จักความ เริ่มล้างมือล้างตีน ทำความสะอาดสะอ้าง บ่สกปรกคือแต่เก่าแล้ว ข้อยไปเซอะเอาลาวมานะ ข้อยไปล้างไปขัดสีเอาลาวมานะ ก็บ่แม่นของง่ายเด้อจ้ะทุกคนเด้อ เป็นขี้หิดขี้กากขี้เหื้อนเฮา เต็มหัวเล็บมือเล็บตีนมอมแมม หน้าตา พวกเจ้าไปย้อนเบิ่งคลิปแหน่ พวกเจ้าสิเว้าให้ข้อยนะ ถ้าว่าหัวหน้าลาวนั่นพ้อนางทองคือข้อยพ้อนั่น แล้วเขาสิร่วมพาข้าวเขาบ่ ข้อยถามก่อน มีไผสิร่วม พ้อคือลุงพงกับนี่ท้าวพรนี่ พวกเจ้าสิร่วมบ่ พวกเจ้าสิไปกินข้าวร่วมลาวได้บ่ ร่วมกระติบข้าวอยู่นำลาวได้บ่ พวกเจ้าเฮ็ดบ่ได้ดอก เจ้าอย่ามาเว้าให้ข้อย อันนั้นมันเป็นอดีตแล้ว อันนั้นน่ะเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้นะข้อยบ่ได้แบ่งลาวแล้ว เพราะว่าข้อยนะขัดสีฉวีวรรณเอาลาวเรียบร้อยหมด ลาวฮู้จักเป็นสาวแล้ว เมนมาแล้ว ลาวฮู้จักแล้วว่าต้องเฮ็ดแนวใดมันสะอาดสะอ้างแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ อาบน้ำอาบในขัดสีอันหยังสวีวันเรียบร้อยแล้วเนาะ ไผเห็นกะไผสิไปรังเกียจพี่น้อง เขาบ่รังเกียจดอก ผู้ใดเห็นกะค่ะทุกคน อันนี้แม่น้อยขอเว้าแหน่เด้อ ขอชี้แจงอธิบายให้ฟังให้เข้าใจว่า เดี๋ยวนี้ปัจจุบันกับอันหยังอดีตพี่น้อง ย้อนไปเบิ่งอดีตก่อน แล้วจั่งมาเว้าให้ข่อยได้ ถ้าว่านายของนางทอง นางเพ็ง เฒ่าอันเบี้ยว พ้อนางทองคือสภาพพ่อลาวกับเฒ่าพรนะ ลาวสิให้ฮ่วมพาข้าวบ่ ถามแหน่ เฮือนเขาได้รวยเหลื่อมมองๆ ลาวพ้อนางทองในสภาพที่ว่าข่อยนี่อนามัยขัดสีสวีวันให้เรียบร้อยหมด เป็นคู่เป็นคนแล้ว เขาจั่งให้ฮ่วม หนึ่งมากับคนข่อย ข่อยสิบอกเด้อจ้า คนเลยเด้นะ สิอึดหยังคนนะ ข่อยสิถามเนี่ย มันบ่ได้อึด คนทุกข์คนยาก คนเร่ร่อน มันบ่ได้อึด แต่เขาบ่เอามาดอก นางทองนี่ไปเฮ็ดเวียกร่วมเขานั่น ในสภาพที่ว่าข่อยทุกอย่าง อนามัยหมดทุกอย่างแล้ว ฮู้ความหมดแล้ว เขาจั่งฮัก เขาจั่งแพง ถ้าว่าลาวอยู่ร่วมพ่อลาวคือคู่มื้อนี่ อยากไปหาเฮ็ดเวียกคือเฒ่าพรนะ เขาสิเอาบ่จ้า เขาสิเอาบ่พี่น้อง มาเลี้ยงลูกเขา มาอยู่เฮือนเขา อนามัยเฮือนซานให้เขานั่น ประเภทว่าผมบ่สระ เสื้อก็บ่ซักนั่น เขาสิเอาบ่ ข่อยขอถามแหน่เด้อ อันนี้เด้อ มีแต่มาเว้าให้ข่อย โทษให้ข่อยเนาะ แม่นแล้ว ข่อยขัดสีสวีวันเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดสะอาดแหละ เขาก็เอาแหละ เฮ็ดหยังก็เป็น เฮ็ดแกง เฮ็ดอ่อม ข้าวผัด เฮ็ดหยังเป็นหมดทุกอันพันแนวเลย ข่อยสอนลาวหมดแล้ว เวียกเฮือนเวียกซาน เขาก็เอาแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้นี่สาวนางลาวเอามาอีกสองคนหั่นแหละ เขาก็มอมแมมมาก็ยังไคกว่าทองอยู่ อันน่ะ มันไคกว่าเฒ่าพรอยู่หว่างนั้น ว่าซี่ซะ เขายังสภาพดีอยู่ เขาลูกเขามีเฮือนมีซาน มีพ่อแม่คอยบอกคอยสอนแล้ว เขารู้จักความอยู่ ข่อยสิเว้าเด้อ อันนี้เด้อ อย่าว่าข่อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยเว้าความจริง ถ้าว่าเฒ่าแก่ของนางทอง เห็นนางทองในสภาพที่ว่าคือเฒ่าพรนั่น เขาบอกเลยว่าบายบาย 500,000 เขาก็ยังบ่จ้างมาเลี้ยงลูกเขานั่น เขาบ่เอา อันนี้เพราะหยัง เพราะว่าคนข่อยจ้า ข่อยขัดสีมาเรียบร้อย หนึ่งมานี่เวียกเฮือน สองมานี่เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก สามมานี่ความสะอาดพี่น้อง สามมาน่ะ ละเอียดหมดแหละ บ่แม่นว่าสิว่าห้าวได้ห้าวไปอยู่นำเขา เขาเอาโลด บ่มีทางเด้อ ข่อยสิบอกเด้อ อันชาติว่ามุมแมมเสื้อบ่ซัก เหม็นเน่าเหม็นคาวคือพ่อกับลูกนั่น ถ้าว่านางทองอยู่ร่วมพ่อลาว ลาวก็สิสภาพเดียวกับอ้ายลาวนั่น สภาพเดียวจ้าทุกคน อย่าไปเว้าให้ข่อยเลย บ่แม่นเว้าดอกเด้อ อันนี้ฮะ อันนี้ข่อยเว้าความจริงเด้พี่น้องเอ้ย มาเว้าว่าอยู่นำยายน้อย อันมันบ่ดีจังซั่น บ่ดีจังซี่ จักสิบ่ดีจังได๋ ข่อยเลี้ยงมา 4 ปี 5 ปีแล้ว มีแต่เว้าข่อยบ่ดี ອັນຜູ້ດີນະ ເຄີຍລ້ຽງຄົນຢູ່ບໍ່ ຖາມແດ່. ເພິ່ນຍັງຄອມເມັນວ່າ ຢ່າເວົ້າໃຫ້ຟັງ ເຂົາບອກວ່າ ມຶງມາເອົາໄປລ້ຽງຊິ ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊີ້ໄດ໋. ຂ້ອຍບໍ່ໃຫ້ແລ້ວບັດນີ້ ລາວໃຫຍ່ແລ້ວ ໃຊ້ວຽກໄດ້ ເປັນບ້າ ຂ້ອຍຈະໃຫ້ພວກເຈົ້າ. ນາງທອງລາວໃຫຍ່ແລ້ວ ຂ້ອຍລ້ຽງມາຄົນໃຫຍ່ແລ້ວ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ເຮັດຫຍັງບັດນີ້ ແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນເນາະ? ເຈົ້ານາຍເປັນຄົນດີ ຢ່າງໂง้ນດີຢ່າງນີ້. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ວ່າເຂົາບໍ່ດີ ເຂົາກໍດີ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງນະ ດີເຂົາເຈົ້ານະ. ມັນກໍຄືຂ້ອຍວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເວົ້າຄວາມຈິງໂລດໄດ໋ ເວົ້າຢູ່ໃນສິ່ງທີ່ມັນຖືກ ມັນຕ້ອງ ມັນສົມ ມັນຄວນແດ່. ເອະອະກໍໂທດວ່າຂ້ອຍເປັນຄົນບໍ່ດີຊັ້ນຊີ້ ຂ້ອຍລ້ຽງມາ 4 ປີ 5 ປີ ຂ້ອຍລ້ຽງມາ ລ້ຽງນາງທອງມາ 4 ປີ 5 ປີ ກໍຍັງເວົ້າຂ້ອຍບໍ່ດີແນວນັ້ນບໍ່ດີນີ້ ເງິນດອກເງິນເດືອນ ເງິນເດືອນພວກເຈົ້າຖ້າເບິ່ງເອົາ ຂ້ອຍຊິບອກເດີ ລາວກຳລັງໂຮມຢູ່ ເຮົາ ອັນນັ້ນພວກ ອັນພວກຢາກສາລະແນເດີ ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແມ່ນ້ອຍເວົ້າສະເພາະວ່າ ອັນນ່າ ຜູ້ຢາກສາລະແນ ຢາກເສືອກ ຢາກສາລະແນນະ ຂ້ອຍຊິບອກໃຫ້ເພິ່ນຟັງ ຊິຊີ້ແຈງໃຫ້ເພິ່ນຟັງໃຫ້ເຂົ້າໃຈ ອະທິບາຍໃຫ້ເພິ່ນຟັງ. ເຮົາເວົ້າສະເພາະຄົນສາລະແນນະຄະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຝາກເຖິງຄົນສາລະແນເລື່ອງຂອງຂ້ອຍນະພີ່ນ້ອງ ວ່າຊີ້ຊະ ບໍ່ຮູ້ໜ້າຮູ້ຫຼັງກໍຫ້າວເວົ້າຫ້າວວ່າ ມັນເປັນຕາຊັງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເວົ້ານັ້ນໃນສິ່ງທີ່ມັນຖືກນະ ຂ້ອຍບໍ່ຖຽງ ຂ້ອຍບໍ່ຕອບຊ້ຳ ແມ່ນຂອງເຈົ້າແລ້ວ ຄັນຊັ້ນກໍຖືກແລ້ວ. ເຫັນເຂົາແຄ່ຄລິບດຽວໜຶ່ງ ເອີຍ ເດີໆ ໂອ້ຍ ພວກເຈົ້າພັດ ອັນ ເຫັນເລິກເຊິ່ງຄືຂ້ອຍຊະບໍ? ຖ່າຍເອົາເຂົາຄລິບດຽວໜຶ່ງ ເອົາແທ້ເອົາວ່າ ໂອ້ ເລື່ອງດີຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ວ່າດອກ ແຕ່ຖ້າເຂົາເຫັນສະພາບນາງທອງຄືແຕ່ກີ້ນະ ຜູ້ຂີ້ເຂົາກໍບໍ່ຫຼຽວເບິ່ງ ເຮືອນລາວຢູ່ມໍ່ໆ ລາວກໍຮູ້ຢູ່ ເຮືອນຫົວໜ້ານີ້ເດ້ ຂາຍເຄື່ອງນີ້ ໃກ້ໆນີ້ ລາວກໍເຫັນນາງທອງຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍໆ ເຂົາຄືບໍ່ເອົາມາລ້ຽງຊະ ເຂົາຍັງບໍ່ເກັບມາເລີຍ ເຂົາແຮ່ງເຫັນ ເພາະວ່າລາວສະອາດສະອ້າງ ລາວກ້ຽງແລ້ວ ເຂົາຈັ່ງເອົາລາວເຮັດວຽກນຳ. ໜຶ່ງມານີ້ ລາວກໍຖືກຂ້ອຍນີ້ສັ່ງສອນ ບໍ່ໃຫ້ຂີ້ຄ້ານ ເຮັດວຽກໃຫ້ມັນໄວ ໃຫ້ຮູ້ຈັກຄວາມ ຂ້ອຍບອກຂ້ອຍສອນນະ ລາວຈັ່ງເປັນຄົນຂະໜາດນີ້. ຖ້າລາວຢູ່ຮ່ວມພໍ່ລາວ ລາວຊິເປັນຄົນບໍ່ ຖ້າທຸກຄົນ ຂໍຢ້ານລາວເປັນຜີ ບໍ່ແມ່ນເປັນຄົນເດີ ຂ້ອຍຊິບອກເດີ. ອັນນີ້ຂ້ອຍຊິເວົ້າເລື່ອງໃຫ້ຟັງ ອັນຜູ້ເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າໃຈ ແມ່ນວ່າຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ດອກ. ອັນຫຍັງຜູ້ວ່າດີ ພັດເຄີຍລ້ຽງຄົນຊະບໍ ເຄີຍອັນຝາກເງິນໃຫ້ນາງທອງໃຊ້.
ບໍ່ຝາກເງິນໃຫ້ໃຊ້ ຍັງເວົ້າ ມີແຕ່ຄຳເວົ້າ ມີແຕ່ພິມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ກະບໍ່ສະອາດ ບໍ່ກ້ຽງ ບໍ່ກວ້າງ ເສື້ອບໍ່ຊັກ ສົ້ງບໍ່ຊັກ ຍ່າງໄປທາງໃດຫຶ່ງໆ. ພວກເຈົ້າຊິເອົາບໍ່ລ້ຽງລູກພວກເຈົ້າ? ຫື ເຈົ້າຊິເອົາບໍ່ ຖາມແດ່ ວ່າຂ້ອຍບໍ່ດີຫະ. ໂອ້ ນາງທອງກໍລາວ ພໍ່ແມ່ລາວພາເປັນພາເປື້ອນ ຄັ້ງແລກກໍສຸດສົກກະປົກໃນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກໍເບິ່ງລຸງພົງເລີຍແຫຼະ ລາວສະອາດບໍ່ແຫຼະ ລາວສະອາດບໍ່ ຂ້ອຍຖາມແດ່. ບ່ອນນອນລາວນະ 5 ປີແລ້ວ ລາວບໍ່ໄດ້ຊັກຈັກເທື່ອນັ້ນ. ລາວສະອາດບໍ່ແຫຼະ? ລູກລາວກໍຢາກດຸບໍ່ແຫຼະ ຢາກສະອາດບໍ່ ທ້າວພອນນັ້ນ? ເຫັນບໍ່ ມັນທຳຄວາມສະອາດມັນນະ ໄປປີໃດມື້ໃດກໍທໍ່ເກົ່າໃນຫັ້ນ. ຖ້າວ່ານາງທອງຢູ່ຮ່ວມພໍ່ນັ້ນ ມັນກໍຊິສະພາບດຽວກັນເດີທຸກຄົນເດີ ອັນນີ້ເດີ. ເວົ້າເບິ່ງໜ້າເບິ່ງຫຼັງເນາະຄ່ະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍ້ອນເບິ່ງຄລິບຫຼັງໆແດ່ເດີ ກ່ອນຊິມາເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍນະ. ຢູ່ຮ່ວມຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍຮ້າຍ ເລີກໂຮງຮຽນມາ ເວລາເລີກ ໝູ່ມາຮອດເຮືອນໝົດ. ຂະໜາດເພິ່ນເຄີຍເດ້ ພໍ່ບໍ່ບອກບໍ່ສອນເດ້ ຫວ່າງນັ້ນນະ. ກໍຄືຂ້ອຍຮ້າຍ ມັນຈັ່ງຮູ້ຈັກຄວາມຄົນເຮົາ. ເຂົາເປັນເດັກນ້ອຍ ໄມ້ອ່ອນເຮົາກໍຕ້ອງເບັດພີ່ນ້ອງ ເຂົາຈັ່ງຮູ້ຈັກຄວາມ ເຂົາຈັ່ງຮູ້ເຮັດ ຮູ້ຢາກເຮັດຢາກຫາ ຮູ້ຄວາມສະອາດ ຮູ້ອັນແຂກຄົນມາ ຮູ້ຈັກໝົດ. ດຽວນີ້ນາງທອງຮູ້ຈັກໝົດ ເຂົາກໍຍ້ອງລາວ ເພາະຜູ້ໃດສອນແຫຼະ. ມັນເພາະຜູ້ໃດແຫຼະ. ລາວໂຊກດີຊິຕາຍແລ້ວ ລາວໄດ້ມາຢູ່ຮ່ວມຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍຊິເວົ້າຈັ່ງຊີ້ຊະ ເຮືອນຫຼັງໃດເຂົາຊິຮັບເອົາມາລ້ຽງບໍ່? ເຂົາບໍ່ລ້ຽງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນລາວໃຫຍ່ເປັນສາວ ເຂົາເອົາຫັ້ນນະຮະ ລາວສະອາດອ້າງ ເຂົາເອົາ. ຖ້າຍັງນ້ອຍໆນະ ໃຜຊິເອົາມາລ້ຽງ? ຂ້ອຍຖາມແດ່ ຂ້ອຍລ້ຽງມາຈົນໃຫຍ່ແລ້ວ. ເຈົ້າຍັງຊິມາເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍຢູ່ ໂອ້ຍ ຕາຍຫ່າ. ເວົ້າແນວບໍ່ເບິ່ງເນາະຄ່ະທຸກຄົນເນາະ. ຂ້ອຍເວົ້າຜິດຫຼືຖືກອະ ຄອມເມັນມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອັນນີ້ຂ້ອຍຂໍຖາມແດ່ ຖ້າແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນນະ ກ່ອນນັ້ນ ເຖົ້າແກ່ຂອງນາງທອງ ລາວກໍເຫັນນາງທອງກັບພໍ່ຍ່າງໄປຍ່າງມາ ລາວກໍຄົນແຖວນີ້ ເປັນຫຍັງລາວຊິບໍ່ເຫັນ? ລາວແຮ່ງຮູ້ຈັກໝົດ ເຫັນໝົດ ວ່າພໍ່ກັບລູກ ສາມພໍ່ລູກນີ້ຍ່າງຫຼົບໄປຫຼົບມາ ມີແຕ່ຂີ້ຫິດຢູ່ທ້ອງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂີ້ຫິດເກົາກົກໆ ເຮົາກໍລົດເກົາຍອກໆໆໆ ເສື້ອກັນແຫຼ ຫຍັງກັນແຫຼ ບ່ອນກິນບ່ອນຢູ່ ອັນນັ້ນແກະຂະໜົມແລ້ວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ກໍຖິ້ມລົງນີ້ເລີຍ. ມົດແດງໄຟມາຈຶກໝ່ອງນອນນະ ເຂົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ມ້ຽນ ເພາະວ່າພໍ່ແມ່ເຂົາບໍ່ບອກບໍ່ສອນ. ນັ້ນ ມາຢູ່ຮ່ວມຂ້ອຍເຮັດໄປນະບໍ່ໄດ້.
ເຮົາຄົນບ້ານຄົນເມືອງ ເຮົາຄົນມີໜ້າມີຕາ ມີສັງຄົມ ເຮົາຊິເຮັດໃຫ້ມັນເປື້ອນມັນເພີະນະ ມັນຊິໄດ້ບໍ່ແຫຼະ? ໃຜຊິໄປຫຼຽວເບິ່ງເຈົ້າ? ໃຜເຫັນໃຜກໍລັງກຽດ ໃຜຢາກເອີ້ນມາຮ່ວມວົງ ມາກິນເຫຼົ້ານຳຂ້ອຍ ກິນເຂົ້ານຳຂ້ອຍມາ ເບິ່ງເປື້ອນມາຍຸມາຍະ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ກິນຮ່ວມດອກພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ນັ້ນລາວສະອາດແລ້ວ ລາວກ້ຽງກວ້າງແລ້ວ ຂ້ອຍຂັດສີສະວີວັນແລ້ວ ເຂົາຈັ່ງໃຫ້ຮ່ວມໂຕະຮ່ວມອາຫານນຳ. ຮ້ອງລຸງພົງຫັ້ນໄປຮ່ວມພາເຂົ້ານຳ ກັບທ້າວພອນນຳ ຮ່ວມກັນກິນເຂົ້າຕິບດຽວ ຢ່າລັງກຽດລາວ ເຈົ້າຄືຄົນດີ. ຂ້ອຍຊິເວົ້າຊີ້ໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເວົ້າແນວມັນບໍ່ແມ່ນ ຂ້ອຍກໍວ່າບໍ່ແມ່ນ ແມ່ນແລ້ວ ຂ້ອຍມາລ້າງມາຊ່ວຍເອົາໝົດແຫຼະ. ໃຜຊິໄປລັງກຽດລາວ ຂ້ອຍກໍບໍ່ລັງກຽດແລ້ວ ຄືຄູ່ມື້ນີ້ ເອົາ ທ້ອງ ກິນເຂົ້າກໍກິນຮ່ວມກັນຄູ່ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ແບ່ງບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ດຽວນີ້ກໍຫາ ອັນນັ້ນມັນອະດີດລາວນະ ມັນເປັນແບບໃດມາ ຄືເຂົານະ ເຂົາກໍເຫັນລາວຢູ່ໃນ ເຫັນລາວໃນສະພາບນີ້ແລ້ວ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ລາເດີ ຄລິບນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາຊີ້ແຈງ ມາອະທິບາຍສູ່ຟັງ ສູ່ຜູ້ທີ່ວ່າມັກເວົ້າວ່າໃຫ້ຂ້ອຍສະລະແໜວ່າຊີ້ຊະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເຊື່ອ ບໍ່ໄດ້ຍ້ອນເບິ່ງຄລິບເລີຍ ແລ້ວກໍຊິເລົ່າໃຫ້ເພິ່ນຟັງເນາະຈ້າທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາເວົ້າສະເພາະຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າລວມໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຜູ້ເພິ່ນຮູ້ຈັກ ເພິ່ນເຂົ້າໃຈ ເພິ່ນກໍເຂົ້າໃຈຄົນເຮົານະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ລາແລ້ວຈ້າ ຄລິບນີ້ ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່ຈ້າ.